วิธีถอนเงินไม่ใช้บัตรผ่านแอป K PLUS ที่ตู้ เอ ที เอ็ม ธนาคารกรุงไทย ธนาคารกสิกรไทยเพิ่มช่องทางอำนวยความสะดวกให้แก่ลูกค้า ด้วยบริการถอนเงินไม่ใช้บัตรแบบข้ามธนาคาร สามารถถอนเงินไม่ใช้บัตรผ่านแอป K PLUS ได้ทั้งตู้ เอ ที เอ็ม หรือ ซี ดี เอ็ม ของธนาคารกรุงไทยและธนาคารกสิกรไทย จำนวนรวมกว่า หนึ่งหมื่นหกพัน ตู้ทั่วประเทศ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป สำหรับการใช้บริการถอนเงินไม่ใช้บัตรแบบข้ามธนาคาร ลูกค้าธนาคารกสิกรไทย สามารถทำรายการผ่านแอปพลิเคชัน K PLUS โดยสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอตู้ เอ ที เอ็ม หรือ ซี ดี เอ็ม ของธนาคารกรุงไทยเพื่อถอนเงิน โดยการถอนเงินไม่ใช้บัตรข้ามธนาคารจะมีค่าธรรมเนียม สิบ บาทต่อรายการ มาดูคลิปวิธีถอนเงินไม่ใช้บัตรผ่านแอป K PLUS ที่ตู้ เอ ที เอ็ม ธนาคารกรุงไทยได้เลยครับ ก่อนดูคลิปสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามให้กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน ท่านที่กดติดตามแล้วให้กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ วิธีถอนเงินไม่ใช้บัตรผ่านแอป K PLUS ที่ตู้ เอ ที เอ็ม ธนาคารกรุงไทย ขั้นตอนแรกให้อัปเดตแอป K PLUS ให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดก่อน สำหรับมือถือระบบปฏิบัติการ Android ให้ไปที่ Google Play หรือ Play Store สำหรับมือถือระบบปฏิบัติการ iOS ให้ไปที่ App Store พิมพ์คำว่า K PLUS ในช่องค้นหา จากนั้นกดค้นหา กดปุ่มอัปเดตได้เลย หลังจากอัปเดตเสร็จให้กดปุ่มเปิด กดปุ่มต่อไป กดปุ่มเข้าสู่ K PLUS กดปุ่มถอนเงิน ใส่รหัสผ่านแอป K PLUS เลือกจำนวนเงินที่ต้องการถอน จากนั้นกดปุ่มยืนยัน หน้าจอจะแสดงรายละเอียดการถอนเงิน ขั้นตอนการถอนเงินที่ตู้ เอ ที เอ็ม กสิกรไทยและต่างธนาคาร ขั้นตอนที่หนึ่ง เลือกเมนูถอนเงินไม่ใช้บัตรที่ตู้ เอ ที เอ็ม ขั้นตอนที่สอง สแกน คิว อาร์ Code บนหน้าจอตู้ เอ ที เอ็ม ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหลังจากสร้างรายการถอนเงิน ขั้นตอนที่สาม หากถอนเงินผ่านตู้ เอ ที เอ็ม ต่างธนาคาร กรุณาตรวจสอบค่าธรรมเนียมและกดยืนยันบน K PLUS จากนั้นกดยืนยันอีกครั้งที่ตู้ทำรายการ หมายเหตุ หากท่านต้องการสร้างรายการใหม่ กรุณากดปุ่มยกเลิกรายการ ให้ท่านดำเนินการถอนเงินไม่ใช้บัตรที่ตู้ เอ ที เอ็ม ธนาคารกรุงไทย ที่ตู้ เอ ที เอ็ม ธนาคารกรุงไทย กดปุ่มถอนเงินไม่ใช้บัตร กดปุ่มถอนเงินไม่ใช้บัตรอีกครั้ง เลือกธนาคารกสิกรไทย หน้าจอตู้ เอ ที เอ็ม จะแสดง คิว อาร์ Code เพื่อถอนเงิน ให้นำมือถือมาสแกน คิว อาร์ Code จากนั้นกดปุ่มยืนยันบนมือถือ และกดปุ่มตกลงบนตู้ เอ ที เอ็ม ให้หยิบเงินจากช่องรับเงิน
โปรดหยิบเงินในช่องรับเงิน โปรดหยิบเงินในช่องรับเงิน โปรดหยิบเงินในช่องรับเงิน
เสร็จเรียบร้อยสำหรับวิธีถอนเงินไม่ใช้บัตรผ่านแอป K PLUS ที่ตู้ เอ ที เอ็ม ธนาคารกรุงไทย สะดวกกว่าเดิม ธนาคารกสิกรไทย เพิ่มช่องทางให้ลูกค้าถอนเงินไม่ใช้บัตรข้ามธนาคารที่ตู้ เอ ที เอ็ม ของธนาคารกรุงไทยทั่วประเทศ ผ่านแอป K PLUS ได้แล้ววันนี้ โดยเสียค่าธรรมเนียม สิบ บาทต่อรายการ ดูคลิปจบแล้วสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามให้กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน ท่านที่กดติดตามแล้วให้กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ